อันยอง อันยอง อันยองยองเซโย เจ๊สนวยสนวยหัวโคเองค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากเจ๊เนาะโอเค ไปติดตามช่องหลักของเจ๊ด้วยนะคะ ก็ช่องเจ๊สนวย วี สอง เนาะอ่าก็ช่องนี้ก็ถือว่าเป็นช่องสำรองของเจ๊นะคะ เจ๊ก็จะมาลงเกมนานๆทีค่ะ ก็ไม่ได้ลงนานแล้วเนาะก็เลยมาลงอัปเดตนิดนึงค่ะ โอเค ฝากติดตามช่องเจ๊สนวยไว้ วี สอง ด้วยนะคะอ่ะมาดูกลุ่มลัคกี้ไทม์นิดนึงค่ะ กลุ่มลัคกี้ไทม์ก็นี่ก็เป็นบ้านแม็กเนาะเออ ก็มีนี่แหละ เป็นกลุ่มที่ไว้แจ้งเกมนะคะ แจ้งเกมว่าเกมไหนมันแจกเกมไหนมันแตกหรือว่าเกมไหนมันเกลืออยู่นะ เพื่อนสมาชิกก็จะมาแจ้งตลอดเวลาค่ะว่าเล่นยังไงเล่นแบบไหนเนาะโอเค ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกได้เลยนะเข้าพูดคุยกันได้ค่ะอ่ะโอเค ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะ ช่องเจสนวยวีสองเนาะโอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ กับเกม Mahjong ways สองค่ะอ่ะมาจากกับเกม Mahjong ways สองเนาะเอาทุนมาที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาทค่ะอ่ะเราก็มาลอง bet ล่างดูก่อนเนาะ bet เบาๆเนาะถ้ามันไม่คำนวณคำนวณก็ค่อยกระโดด bet ขึ้นไปค่ะ กระโดดแบบหยาบๆเลยค่ะอีดอกอ่ะเออก็ได้อยู่นะมา กดไปเรื่อยๆเนาะเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมปั่นนะเออก็มีโอกาสที่คำนวณด้านนอกแตกดีนะครับเพราะมันจะมีคูณจนถึงคูณห้าเนาะโอ้โหไม่คำนวณเลยค่ะ มากดเทอร์โบนิดนึงเนาะก็มีสลับเปิดเทอร์โบบ้างปิดเทอร์โบบ้างเนาะอืมก็ต้องหาดูว่ามันจะคำนวณหรือเปล่าถ้าไม่คำนวณก็ต้องเปลี่ยน bet ค่ะหรือไม่ก็กระโดด bet เลยค่ะอีดอกอืมโอเคค่ะนิ่งค่ะไปเลยค่ะมาเออเอา auto ค่ะมาจ้ะขอดู bet ห้าสิบเลยเนาะกระโดดเลยค่ะแบบนี้แหละดูซิว่ามันจะคำนวณหรือเปล่าถ้าไม่คำนวณค่อยลดไข่ดอก <laughs> นิ่งค่ะนิ่งเลยค่ะโอ้โหมาสามสิบห้าบาทฟรับอือถ้ามันเข้าฟรีก็ work นะเกมนี้อืมโอ้ยไม่ค่อย work เท่าไหร่เอาพอ bet ร้อยไหม <laughs> bet สามสิบพอเนาะเออไม่ต้องไปถึงร้อยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดค่ะโอเคไปปล่อย auto ไปเลยเนาะโอ้ยไม่คำนวณเลยค่ะอีดอกเบาค่ะครับเหยาเป้งสามเป้งอือหืออย่านิ่งค่ะยามเป้งอ่ะโอ้โหโอ้ยสวยค่ะดอกนี้ครับอือหือต่อเนื่องสวยค่ะมาต่อโอ้โหคูณสามค่ะได้หนึ่งร้อยสองบาทอ่ะถือว่า bet สามสิบได้อยู่นะโอเคย้ำไปเลยค่ะถ้า bet สามสิบเนาะเออเข้ามาตัวอ๋อครบสามตัวใครดอก combo สวยๆฟรับอือหือโผล่หัวมาอย่างเดียวค่ะไม่ลงมาเนาะอีจีนแดงอุ้ยโอ้โหไม่เข้าฟงเข้าฟรีอะไรใครดอกมาลงมาหน่อยฟรับดอกนี้โอ้โหสวยค่ะอึสสามเป่งโอ้โหโอ้ยเข้าฟรีค่ะโอ้โหแหลมค่ะอีดอกเข้าฟรีไปสามสิบเด้ออ่ะดูซิมันจะจ่ายหรือเปล่าเนาะมาจ้ะ ลงมาฟรับดอกแรกก็ว่าวแล้วค่ะอีดอกอือหือ ไม่คำนงคำนวณเลยค่ะ มึงเอ้ยเพื่อเข้ามาเพื่ออะไรคะอีดอก โอ้โห สิบห้าบาทต่อเนื่องไหม combo ต่อเนื่องค่ะคูณสี่ไปแล้วฟรับยาวเบ่งโอ้โหได้มาแปดสิบเจ็ดบาท โอ้ย นิ่งค่ะหมดค่ะแบบนี้อุ้ยดอกที่สวยค่ะมีวายเชื่อมโอ้โหฟรับ อีดอก ยังต่อเนื่องค่ะอึส ห้าขีดโอ้โหต่อเนื่องไปเลยค่ะ ต่อเนื่องโอ้โหเป็นชุดแบบนี้ค่ะอีดอก นี่แหละ ปาฏิหาริย์ค่ะเจ๊บอกเลย สองพันห้าร้อยหกสิบแปดบาทยังเหลืออีกสองหมุนค่ะ work ค่ะพอเรากระโดด bet นี้มันก็ work เนาะมีโอกาสเข้าสูงแบบนี้แหละอ่า ทุนก็เอามาที่ หนึ่งพัน บาทนี้ได้มา สามพัน บาทแล้วค่ะโอเคยังไม่ต่อเนื่องค่ะมีวายเชื่อมแบบนี้ รับไปเลยค่ะห้าจุดโอ้โหเต็มเต็มค่ะ อือหือมีวายแต่ไม่มีตัวเชื่อมเนาะ ได้มา สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด บาทจ้า เป็นไงล่ะแหลมแม่คะ อืมคนไปแตกมาเยอะนะเกมเกมมาจองเวสองเนี่ยอืมโอเคอะ ปล่อยให้มันคำนวณไปเนาะไม่เป็นไรค่ะยังกำไรอยู่เนาะเผื่อมันจะแตกนอกหรือว่ามันจะเข้าฟรีสักรอบเนาะฟรับดูสิเห็นไหม สองจุด สามเบ่งสี่เบ่งห้าแถวค่ะอีดอกห้าแถวที่ไหนล่ะเมื่อกี้มันสองแถวค่ะอีดอก โอ้ยสวยค่ะวายเชื่อมแบบนี้ฟรับลงมาค่ะโอ้โห แตกนอกฟรับต่อเนื่องค่ะอีดอก ดูสิห้าร้อยกว่าแล้วค่ะ เป็นไงล่ะ นี่คนก็ไปได้มาเยอะนะแบบนี้แหละ ที่มัน work นะ อ่ามาจองสองค่ะมันมีคูณไปเรื่อยๆเนาะคูณจะถึงคูณห้าเลยค่ะ อ่ะเริ่มนิ่งแล้วค่ะเฮ้ย อ่ะ ถือให้มันหมดหมดไปเนาะ ก็อย่างเราก็ยังได้กำไรอยู่เยอะนะอ่าโอเคอย่านิ่งค่ะอย่านิ่งสวยค่ะวายเชื่อฟรับโอเคสามจุดห้าจุดโอ้โห อึส สวยจ้ะลงมาโอเคห้าขีดค่ะ มีวายอีกแล้วไม่มีตัวเชื่อมอีกแล้วค่ะ โอเคประมาณนี้ก็พอดีกว่าค่ะเพราะเราได้กำไรมาเยอะมากแล้วค่ะเราพามาที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เท่าไหร่หนึ่งพันแปดสิบ ใช่ปะก็ได้มา สามพันแปดร้อย โอ้โห สองพัน กว่าเกือบ สามพัน ไข่ดอกพอค่ะอย่าอย่างที่เจ๊บอกเนาะอย่าไปฝืนเล่นได้กำไรแล้วก็เลิกค่ะอย่าไปแบบดึงดันที่จะเล่นต่อเนาะโอเคประมาณนี้ก็พอค่ะฝากไปติดตามช่องเจ๊สนวยไว้ วี สอง ด้วยนะคะอ่าช่องนี้ก็เป็นช่องสำรองเนาะเจ๊นานๆทีก็จะมาลงเนาะโอเคฝากด้วยค่ะกับเจ๊สนวยไว้ วี สอง ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจ๊ด้วยนะคะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะไปละค่ะบายค่ะ